สามีเลือดคั่งในสมองด้วยสาเหตุประสบอุบัติเหตุ ฟังให้ดีนะ การรักษาคือ ต้องผ่าตัด แต่หมอก็ไม่มั่นใจว่าจะหายดีเป็นปกติ คือคือหมอไม่รับรอง หรือจะมีผลข้างเคียงตามมา เช่นความจำเสื่อม ไข้ติดเตียง อ่าหรือตายครึ่งซีกและอะไรประมาณนี้แหละ คือข้อมูลเหล่านี้ หมอเป็นคนบอก เพื่อจะให้ญาติ ทำการตัดสินตัดสินใจว่าอนุญาตให้ผ่าสมองหรือไม่ และแล้วพอหมออธิบายเสร็จสรรพเรียบร้อย ภรรยาก็เลยไม่อนุญาตให้ผ่า เข้าใจเรื่องนะ เมื่อภรรยาไม่อนุญาตให้ผ่าก็รักษาในสภาพตามอาการ ผ่านไปสองปี อ่าผ่านไปสองปี ที่อยู่ด้วยที่ผ่านมานั้นหายใจคล่องอะไรได้ด้วยออกซิเจน ด้วยออกซิเจน จนกระทั่งสามีเสียชีวิต ถามว่า คนเป็นภรรยากินมรดกสามีได้ไหม อ่า คน คนเป็นภรรยากินมรดกสามีได้ไหม คงไม่ต้องทวนคำถามแล้วนะเพราะมันยาว พี่น้องครับ กรณีเช่นนี้ นางไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าสามี พี่น้องครับ การรักษาไม่ว่าจะรักษาด้วยยา ยากินยาทายาฉีดยาดื่ม ยาโดบ สารพัดยาหรือนวด ตัดต่อแต่งเติมผ่าตัด นั้นล้วนแต่เป็นอัสบาบุลอาดิดดออีฟ อ่าเป็นอัสบาบุลอาดิดดออีฟไม่ใช่อัสบาบุลอาดิลกอวี เดี๋ยวพี่น้องงงแล้วเอ๊ะอะไรแล้วอัสบาบุลอาดิดดออีฟอัสบาบุลอาดิลกอวีแล้ว อัสบาบุลอาดีพี่น้อง สาเหตุอาดัต ถ้าเรากินข้าวอิ่ม คนนู้นกินข้าวก็อิ่ม เชื่อว่าข้าวให้กิให้อิ่มได้ไหมไม่ได้ อนุญาตให้พูดได้ไหมว่าที่อิ่มนี่กินข้าวอนุญาตให้พูดแต่เชื่อไม่ได้นี่คืออัสบาบุลอาดิลกอวี ที่มีความแข็งแกร่ง เพราะทุกครั้งที่เรากินข้าวอิ่มทุกครั้ง เข้าใจนะครับ ต่างกับยา ยา เราเป็นหวัดคนนู้นก็เป็นหวัดไอ้คนนั้นก็เป็นหวัด เรากินยาเดียวกันขนาดเดียวกันจำนวนเท่ากันไอ้เราหายไอ้คนนู้นไม่หายไอ้คนนู้นไม่หายไอ้คนนู้นหายละ นั่นแหละเขาเรียกว่าอัสบาบุลอัสบาบุลอาดิดดออีฟ มีเหตุแต่ผลนี่ไม่แน่นอน ได้ผลมั่งไม่ได้ผลมั่ง ซึ่งมันต่างกับอาหาร ต่างกับข้าวข้าวทุกครั้งกิน เหตุการณ์กินผลมีตลอดอิ่มตลอด เมื่อนาง แค่ไม่ยอมผ่า ต่อให้ผ่าก็เป็นอัสบาบุอันดิดอยฟ เพราะบางคนผ่าเสียชีวิตก็มีบางคนผ่ารอดก็มีบางคนผ่ารอดปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อก็มีบางคนผ่าผ่ารอดแล้วอัมพฤกษ์ก็มี เข้าใจนะครับ กรณีเช่นนี้เราจะไปกล่าวร้ายนาง ฆ่าสามีไม่ได้ แต่ถ้านางไปจ้างชู้ให้ยิงสามี เพื่อต้องการเงินประกันนั่นแหละต่อจากเราหาได้ แต่นี่คืออุบัติเหตุ เราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา อ่าไม่ใช่ว่าเห็นนางมาคนเดียวคนต่างถิ่น อ่าผัวมันตายแล้วตอนนี้มีแต่เครือญาติเราอย่างเดียวลูกๆก็ตัวเล็กไม่ใช่รู้เรื่องบีบเอาบีบเอาจะเอาทรัพย์สินสามีสามีของเขา อ่าบีบนางออก อ่าจะได้จะได้เอาทรัพย์สินอ่าคนตายเสีย อ่าลูกๆไม่ใช่รู้เรื่องพอมันโตทรัพย์เราก็บอกไปว่าป้ามึงไม่ได้ทิ้งอะไร มีนะครับกรณีอย่างนี้ อย่านะครับ อ่า อย่ามาฉลาดในเรื่องบ้าๆอย่างนั้นแหละ อย่านะครับมันไม่คุ้ม อ่า นางมีสิทธิ์ในมรดกนั้นอย่างแน่นอนนะครับ อ่าเพราะนางไม่ได้เจตนาจะฆ่านางไม่ได้มีความคิดแบบนั้น อ่า ไอ้เรื่องเป็นเรื่องตายใครรอดสักคนไหมล่ะไม่มีใครรอด <laughs> อ่ามีครับกรณีอย่างนี้มี อ่า บางคนนะครับ เป็นอ่าเป็นสิ่งที่เรารู้และรู้อย่างแจ้งเห็นจริง สามสี่คนพี่น้อง ผู้หญิงหมดเลย คนนี้ก็มีสามี คนนี้ก็มีสามีมีลูกไอ้คนหัวพี่ก็มีสามีมีลูก ทรัพย์สินมีนะที่ดินมันมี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 แต่ละคนมีที่ดินเยอะ อ่าแต่พอคนกลางเนี่ย อ่า อยู่คนเดียวไม่เคยมีสามีลูกก็ไม่มีอยู่แล้ว ก็เลยพอได้สามีไอ้พี่พี่น้องๆเนี่ยรังควานกลัวว่าถ้าพอาถ้าพี่ตัวเองน้องตัวเองเสียเดี๋ยวสามีจะได้กินมรดก พยายามทำแกล้งทุกวิธีทางให้น้องตัวเองเนี่ยเลิกกับผัวเสีย เพื่อ ทรัพย์สินเหล่านี้จะได้กันหลานๆมัน ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ นั่นเวลาพูดซุนนะห์ซุนนะห์นั่นมันอันตรายจริงๆไปไปซุนนะห์กัมมาลอนี่ มันเหนื่อยจริงๆคนเดียวนี้ คืออยากอยากได้อย่างเดียวนี่ บาปบุญไม่กลัวนรกสวรรค์ไม่คำนึง นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก อ่านี่กรณีนี้ก็เช่นกัน เมื่อเขาอยู่ด้วยกันแล้วมีลูกถึงสองสามคนแล้วสามีเขาตายสิทธิของเขามีนะครับ อ่าเมื่อนาง อ่ายังมีชีวิตสามี เสียชีวิตไปอย่างน้อยนางก็ได้หนึ่งในแปดซุมุน ฟาลาฮุนนัซุนฟาลาฮุนนัซุมุนุมิมมาตะรักตุม นั่นในอายะห์อัลกุรอานระบุชัดเจนสำหรับนางนั้นจะได้หนึ่งในแปดจากสิ่งที่เจ้าได้ละทิ้งมันไปโอ้สามีเอ๋ย อ่าไม่ถึงว่าสามีตาย นางมีชีวิตอยู่ลูกก็ยังมี นางได้หนึ่งในแปด อย่ามาบีบอ่าอย่ามาเหลี่ยมเพื่อจะเอาของเพื่อนนายานะ อ่า ถึงเราไม่ให้ บนดุนยาวันอาคิเราะห์จ่ายกันบานแหละ อ่า ยิ่งถ้าพี่น้องสามีเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจศาสนาด้วยมันเอาแรงไงของอย่างนี้ อืม